สวัสดีครับ อินทนนท์จีบมือจีบใจจีบได้นะจ๊ะโสดมากๆเลยจ้ะใฝ่ฝันของฉันน่ะ
ใช่อยากไปอะไร
เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์แบรนด์หนึ่ง
แม่กันจับมือกันได้ไหมขอซบทีนึง
พยายามมุ่งหาโอกาสคือเราไป cast เป็นนั่นเป็นนี่เป็นโน้นไม่ค่อยได้หรอกเราท้อมากเลยนะ เพื่อนเราทุกคนแบบเออเป็นดารุ่งดารามีความแบบเติบโตเติบโตอะไรเงี้ยเฟิร์นเนี่ยเป็นตัวหลักๆที่แบบว่าจะชอบแบบฝากผู้จัดนั่นนี่โน่นให้เราโมด้วยโมมนชนกเพื่อนที่สนิทกันก็จะเป็นเหมือนกันที่แบบว่าเออมึงกูไปบอกคนนั้นคนนี้ให้นั่นนี่โน่นอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกโมโหเล็กๆ
สรุปพี่ชื่ออะไร
พี่บอกหนูเถอะ
ไม่เป็นไรเอามาถ่ายรูปกัน
หนึ่งสองสาม
รู้สึกมีพลังทุกครั้งในการที่เราจะสร้างสีสันสร้างเสียงหัวเราะใช้คำว่าเราจะไม่อยากตีนลอยอะครับเราอยากที่จะเท้าติดพื้นตลอดเวลาว่าเรารู้ว่าเราเป็นใครทำทำอะไรอยู่เรามั่นใจว่าตัวเราเนี่ยแหละ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเราจะอยู่ได้นานๆ